สบายดีพี่น้อง ขับรถเลาะมา เลาะไปเลาะมาผัดฮอดทุ่งนาบัดนี้ แทนแทนพี่น้องเอ้ยงามอีหลี เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อขออนุญาตถ่ายรูปก่อน งามอีหลีพี่น้องเอ้ยข้าวเหมา นาแซง น้ำน่ะเบิดแล้วบ่ น้ำอิหยังเกาะตะน้อง น้ำอิหยังเกาะ
สี่เดือน
น้ำพายน้ำอิหยัง
น้ำป้านนี่นะน้ำอันนี้ป้านธรรมดา
อ๋อ
โอ้ยให้ถ่ายนั่นนี้เลยก็เลย ล่าเลย
เกี่ยวข้าวยามแล้งพี่น้องเคยเห็นบ่
ข่าวต้องกัน
ถ้าเป็นนาแซงน่ะปกติมันสิได้เกี่ยวหลังสงกรานต์พู้นใด กับช่วงสงกรานต์ โอ้ยหอมเดะ หอมเตาเฟืองเดะ
พ่อพ่อพ่อก็เกี่ยวเบิดให้อันนี้เขาให้เกี่ยวเบิดให้อันนี้
สูมาเกี่ยวนะแม่ทางพี่น่ะ เออ เอาเกี่ยวมา กูสิเกี่ยวนี่
เกี่ยวมาว่ะ ไปดองเกี่ยวละ
เอา <laughs> ลุยสู แง่นแฮงบ่ได้เกี่ยวตั้งหลายเดือน
บ่ได้เกี่ยวหลายเดือนเลยได้เนี่ย
โอ้ยเกี่ยวไปเกี่ยวไปมันก็
คือว่าเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวแต่หึงเนาะ
อืมงามอีหลี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เข้ามา
มื้อนี้เฮามา เอาข้าวเหมาไปเฮ็ด
ย้อนฤดูนี่นะ
มาเกี่ยวเอาข้าวไปเฮ็ดข้าวเหมาอยู่บ้านเฮา
บ่เกี่ยวเขามาเฮ็ด ได้เกี่ยวเขามาเฮ็ด
เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮา
สิไปไสน่ะ สองผัวเมียน่ะเพิ่นสิย่างไปไสน่ะ เอ้า
เอาแสดงว่ามาถ่ายคลิปซื่อๆนะ
จ้างเป็นไห้บ่เลย จ้างเป็นสอบสอบละจ้างหาค่ะ เขาจะจ้างเกี่ยว
เกี่ยวแล้วก็ไปสีแล้วก็เป็นสอบแบบนี้บ่อ๋อ
ให้หนึ่งมัน
มาดูตัว
ได้บ่สองสอบ มันบ่งาม
เอาให้นั่นบ่แม่นบ่ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโนนฮังนั่นแหละพี่น้อง โอ้ย สดชื่นเด้ งามอีหลี เขาเจ้าเกี่ยวอันน่ะ เป็นสอบ สอบละซาวห้าพัน สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าก็ เอ่อ เก้าสิบกว่าบาทบ่วะ อืม ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ
ยันไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ไปเบิ่งสองอันสองอัน ตายายน่ะก่อน เดี๋ยวสิทักทายเขาเจ้า เพิ่นปลูกหยังเนาะนี่เนาะ เกี่ยวข้าวเม่าบ่พ่อ
เขาเมา
อ๋อเฮ็ดหลายอีหลีเนาะ
สองสาม
อ๋อ มีแต่เฮ็ดข้าวเม่าอย่างเดียวบ่ก็ได้ว่าอั่น <laughs>
แล้วนะเกี่ยวไว้กินอันนี้มันกระเทิน
อ๋อ
ขายเกี่ยวเขาเมา
เพิ่นเกี่ยวไว้กินแล้วก็เกี่ยวข้าวเม่านำ จักจั่นคือหลายแท้ทางนั้นน่ะ ร้องสนั่นอยู่ ก็บ่งามปานใดเนาะ อ๋อ พู้นน่ะพู้ เขาเจ้ามี อั่น มีฝายเดะ หากจักฝายหม้องใดพี่น้องเอ้ย เขียว โอ้ย หยังก็ยามนา ยามนาคือกันล่ะ ยามนายามแล้ง ลมเย็นฮ้วยฮ้วยพี่น้องเอ้ย กดไลก์กดแชร์เข้ามาเบิ่งก็ได้อย่าลืมกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงควายนำ ข้าวเม่าน่ะโลเท่าใดพ่อคุมื้อนี้น่ะเพิ่นขายน่ะ โดย อ๋อขายเป็นสอบเนาะ โดยโดย อืม อืม สองแสนปลาย สองแสนปลายก็สิประมาณ เอ่อ เกือบพันพี่น้อง หรือประมาณพันนี่แหละ
เจ้าพวกกสิกรรมนี่บ่
บ่ ก็เป็นน้องบ่าวลอนนี่แหละ
โอ้
มาเล่นนำเพิ่นก็เลยแวะมาพี้
เรื่องพวกกสิกรรมที่มาขายปุ๋ยเหรอ
บ่ <laughs>
บ้านที่เจ้าก็เฮ็ดคือกันบ่
มันบ่มีน้ำเฮ็ดเดะแม่
เออตะกี้เฮ็ดเลยงามแล้วเนาะเขาเฮ็ดอยู่บ่
อั่นมาขายปุ๋ยน่ะก็เขาเจ้าก็มาขายอยู่ อยู่ในบ้านน่ะ เขาพากันเอาแล้วแหละ บ่เคยเฮ็ดนาแซง
บ่ได้เคยจะเทื่ออันนี้ก็ได้
เออ <laughs>
เฮ็ดปีนี้น้ำท่วมเฮ็ด
อ๋อ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ งัวควายหลายทางนั้นน่ะมันรักษาบ่ได้ คันสิเฮ็ดก็ดาย ซุมเจ้าเป็นพวกกสิกรรม ราศีเราจับปานนั้นบ่จั่งขายพวกเจ้าพวกนาย <laughs> คิดอยากหัวเดะ หญ้าก็เขียวงามอีหลีเนาะ ป๊าดโต พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ เขียวงาม อุ้ย หมากหอยคือหลายแท้ แต่มันตาย บรรยากาศสุดสุดเลย พี่น้องเอ๋ย ป๊าดโต สูเกี่ยวไวแท้สู ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายพอแล้วรูปน่ะ
พอแล้ว
อืม ถ่ายหลายหลายบ้านเราบ่มี
เมื่อโพสต์อ้างเขาเจ้าว่าเฮามาลิมาได้มาเกี่ยวกัน
อืม
โทรศัพท์มันจะมีหูไปเขียนมาสิส่ง
ส่งให้เฮา
เดี๋ยวเรียกไปส่ง
อยาก
เรียนเงินออก
ถ่ายเฮาใส่เลนส์วายนี่ถ่ายมันจะงาม
บ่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  เอาสิส่งงาน
โอ้ย ว่าก็ได้
ไร่นี่ มันบ่เต็มหมากเต็มหน่วยปานใดเนาะ
ทางนั้นเด้
ก็ดีกว่านี้อยู่ บ่อนที่ อั่น พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นเกี่ยวน่ะ
แสดงว่าแถวนี้นะเฮ็ดได้แต่ยามแล้งนี่นานะ ยามฝนน่ะน้ำท่วมไปเลย
เครื่องร้าย
เอ้า
เครื่องมันขึ้นบ่ได้ท่วมตายเบิด
ทุ ท่วมเลยบ่แถวนี้น่ะ ตาดอง เออ
ท่วมก็บ่ได้มีเครื่องเด้
ชำพอ
เพราะว่าเฮ็ดแต่ยามแล้ง
ก็แทบบ่ได้อยู่ใกล้เซเดะนี่น่ะ
เด้บึงนะ
ฟังแต่ว่าโนนน่ะกว่า บ้านโนนหัง โนนคักปานใด
บ้านกับมันบริสวมบ้านเท่านั้น
เอ้า ท่วมนา
มันสวมหน้าบ้านเหล่ามันไม่สวมมันทาง
นู่นกับบ้านพู หน้าผัดบ่นู่นนำ
หาเบิ่งยากได เกี่ยวข้าวยามแล้ง <laughs> อืม นั่งรถตากแอร์เย็นเย็นมาลงเกี่ยวข้าว <laughs>
ร่างร่างกายมันสิรับเอาไว้บ่นั่นนี่นะ
อยู่แต่ในแดดนี่แหล้ว โรคโควิดมันจั่งย้าน
จักแหละ
อีหลีหั้นแหละ มันย้านอากาศร้อน ลองบินมาเบิ่งกว่า ให้แดดเผามันโลด
ตายก่อน
อือ
พอเลยอยู่ลาวจะยังบ่มีเนาะเจอมีแต่ก็ไม่สิโง่
ก็นั่นแหละ อากาศมันร้อน มันบ่เป็นง่ายง่ายดอกคนลาวน่ะ
เป็นอะไรดันดันกันไปหรืออะไร
ภูมิต้านทานมันหลาย
คุณทลายก็คือเกิดมาแล้วก็ลุยตมเลยนะ ลุยแดดลุยฝน
ส่วนมากมันมักติดแต่ คนไปต่างประเทศแบบ อยู่ในแอร์ส่วนมาก
แม่น อากาศมันเย็น ตัวนี้บ่เอาติ มันก็กลายไป
จงไว้อ่ะนั่นคือเกียร์ทีหลัง
อืม สปีดโลด
เข้ามายังก่อนสิน
มาเกี่ยวเขา
เออแล้วไป
เข้าเกี่ยวเข้า
อ้าว สามพ่อแม่ลูกเธอผัดเมือแล้วติ
เมื่อแล้ว
มาแล้วอ๋อเดี๋ยวจะเศร้า
เมือแบบบ่ส่างเลย
อืม แล้วเราพักกล้องไว้ให้นะฮะคันหน้าของมัน
เออ ปลงโลด
มัดจะบอกหรือว่าบ่มัด
มัด
ตีโคน
ก็ได้ว่าฮุบไปเห็นขึ้นรถไทยไปเลย
ตีโคนฮุบสุดไทยเลย
แบบต้นได้
พู้นน่ะ ผู้เขาเจ้ามาดข้าวแล้วก็
โอ้เกี่ยวแล้วแหละก็มามัดเอาไปหรอวะ
เอาขึ้นรถไถ
เออ
รถรถปั่น
เออมัด
รถปั่นเขาเจ้าคือปั่นได้มันมันบอกแค่
มันแค้นก็เอาน้ำให้มันกิน มันบ่ยากเดะเดี๋ยวนี้
แต่เนี่ยมันกล้วยงกกล้วย
แต่มันก็เข้ามาบ่ได้ เขาเจ้าเฮ็ดรั้วไว้ทางใดนี่ อ้อมพู้นบ่
ก็จะใส่ไฟเลย
ลวดไฟฟ้าอันนี้
ตบปืนเลย
เสียบไพ่เลย
อืม สายไฟหวาดเสียวคน
มันก็บ่แห้งดอกแค่รู้สึกคนก็ได้
ยิ้มเติบอยู่นะ
ขอบใจพี่น้องป้องปาย
เดี๋ยวแฟนการจะนั่งห่ม
ที่ติดตามเด้อพี่น้อง
อบเดดคือกัน
เอามีควายหนูนำเลยควายหนูยังไง
มีหนูอ่ะ
เออ
มันอันน่ะโพดดอกมันอ่อนโพด
มอนแล้วก็ใส่ที
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันใหม่บัดยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละ
บรรยากาศแบบนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวก็กลับมาบ่
เมืองก่อนควายหนูยังอันนี้หนู
เกี่ยมท่าแท้บ่บ่าวกายเลยค่ะ
พ้อกันใหม่บัดยามเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดข้าวเหมาพี่น้อง ไปก่อนเด้อผู้บ่าวผู้แพรว ผู้แสบผู้สาว
ไปก่อนเด้อ
อืม ลืมทักทายผู้บ่าว
ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามีผู้บ่าวเบิ่งอยู่เดะ
ฮ้อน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 
คนโสดนะ
เกี่ยวบ่เข้าบ่เคย